เวลาเดินทางออกจากน่านไปกรุงเทพค่ะ เพื่อไปเจอน้องชายคนเล็กของสามี เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าจะอบอุ่นแค่ไหนเช้าวันนี้ก็ตื่นกันแต่เช้านะคะ ทุกคนก็ลงมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมกันก่อนค่ะ อาหารของเขาก็จะมีแบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ แต่ละอย่างก็คือน่ากินมากๆเลยค่ะ ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน แล้วก็ทั้งแบบไทยแล้วก็ของฝรั่งค่ะ เช้านี้เราก็กินเป็นข้าวขาหมูนะคะ มีตักต้มเลือดหมูมาด้วยค่ะ ส่วนสามีก็กินข้าวเหมือนกับเราค่ะ แต่พ่อกับแม่เขาจะไม่ชินกินอาหารเช้าแบบหนักๆนะคะเขาก็จะกินแค่ขนมปังแล้วก็กาแฟค่ะ พอกินข้าวกันเสร็จสามีก็ไปเอาปาท่องโก๋มากินต่อนะคะ แล้วก็บอกแม่ว่าอร่อยมากๆ อยากให้แม่ลองชิมค่ะ แม่ก็เลยไปตักมาสองชิ้นค่ะ แม่กินไปแล้วก็บอกพ่อว่าอร่อยดีค่ะ ยิ่งกินคู่กับกาแฟก็คืออร่อยเข้ากันมาก หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวไปสนามบินค่ะ กลับมาที่สนามบินน่านนครอีกแล้วนะคะ รู้สึกเหมือนเพิ่งลงมาจากเครื่องวันก่อนเองค่ะ ถึงเวลาที่ต้องบินออกจากบ้านอีกแล้ว เวลาก็คือผ่านไปไวมากๆจริง ๆ ค่ะ จากนั้นทุกคนก็มานั่งรอขึ้นเครื่องกัน เช้านี้เราก็ออกบินตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นที่กรุงเทพค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็มาถึงที่สนามบินดอนเมืองนะคะ พ่อกับแม่สามีเขาใช้แค่กระเป๋าลากคนละใบใบเล็กค่ะ ส่วนเรากับสามีมีใบใหญ่ด้วยค่ะ จากนั้นก็นั่งรถมาที่โรงแรมนะคะ คนก็คือตื่นเต้นทนที่จะรอเจอน้องชายไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะเจอกันล่าสุดก็คือคริสต์มาสปีที่แล้วเลยนะคะ แม่สามีก็คือตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นลูกชายคนเดียวที่ไม่ได้ทำงานอยู่ที่สกอตแลนด์ค่ะ แล้วก็เป็นลูกชายคนเล็กด้วย สักพักน้องชายสามีก็มานะคะ จะบอกว่าทุกคนดีใจมากๆเลยค่ะ ก็พากันไปหาอะไรดื่มเพื่อที่จะได้นั่งคุยกันค่ะ happy แค่ไหนดูได้จากหน้าพ่อสามีเลยนะคะ พ่อก็คือดีใจมากๆเลยค่ะ อาจจะไม่ได้ถ่ายหน้าน้องชายชัดเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ เพราะเราจำเป็นจะต้องขออนุญาตเขาก่อนที่จะถ่ายวิดีโอแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลนะคะ คลิปหน้าน้องชายสามีอนุญาตค่ะ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะคะ มาพักกันแถวยูเนียนมอลล์เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ถ้าคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็จะรู้ร้านนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ส่วนสามีก็ตามมาด้วยนะคะ เพราะเขาบอกว่าปกติพ่อกับแม่จะไม่ค่อยกินอะไรมากช่วงมื้อเที่ยงให้เขาใช้เวลากับน้องชายดีกว่าค่ะ ค่อยไปกินมื้อเย็นด้วยกันทีเดียวค่ะ เพราะตอนแรกเราบอกว่าเราจะออกมากินคนเดียวได้ค่ะ ไหนๆผ่านมาแถวนี้ทั้งทีก็คือจะไม่พลาดค่ะเพราะส่วนตัวบรรดาก๋วยเตี๋ยวที่ชอบที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ เห็นวิดีโอตอนซดน้ำซุปก็คือต้องหยุดกลืนน้ำลายก่อนที่จะพากต่อนะคะ เห็นแล้วก็อยากกินอีกแล้วค่ะ เดินผ่านร้านไหนขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็อยากจะแวะเข้าไปกินแทบจะทุกร้านเลยค่ะ วันที่ไปกินกันก็คืออากาศร้อนมากๆเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนอากาศก็ร้อนแต่ก็อร่อยฟินสุดๆเลยค่ะ ส่วนสามีวันนี้เขาก็สั่งเป็นข้าวหมูกรอบผัดขี้เมานะคะ ซึ่งเป็นอาหารจานโปรดของเขาค่ะ เขาก็สั่งแบบเผ็ดปกติแบบที่คนไทยกินเลยนะคะ เราลองชิมแล้วก็ต้องบอกว่าเผ็ดมากเลยค่ะ สามีก็กินทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งกระชายแต่ที่กินไม่ได้ก็คือพริกไทยเม็ดค่ะ กินไปก็เผ็ดไปนะคะ คือปากแดงมาก ผ่านไปสักพักทุกอย่างก็หมดเกลี้ยงค่ะ อร่อยฟินมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็คืออากาศทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะคะ ก็เลยจะกลับโรงแรมกันก่อน แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวออกมาเจอพ่อแม่แล้วก็น้องชาย มีน้องชายมาพ่อก็มีเพื่อนดื่มเบียร์แล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะปกติสามีเราจะไม่ค่อยชอบดื่มแอลกอฮอล์เท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั่งดื่มกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปช้อปปิ้งนะ ส่วนตัวเราก็คือนานๆกลับไทยที อยากจะมีเวลาช้อปปิ้งเครื่องสำอาง มากๆเลยเพราะหลาย ๆ อย่างที่ต่างประเทศก็ไม่มีเหมือนบ้านเราค่ะ ที่ไทยก็คือช็อปฟินมาก สามีก็คือยืนรอนะคะ เพราะนาน ๆ จะได้กลับไทยทีค่ะ ต้องใช้เวลาทุกวินาทีให้คุ้มนะคะส่วนมื้อเย็นวันนี้มากินปิ้งย่างญี่ปุ่นกันค่ะ พอดีพ่อถามสามีว่าเขาอยากกินอะไร เนื่องจากสิ้นเดือนนี้จะเป็นวันเกิดของสามี กับสามีมารอกดบัตรคิวก่อนนะคะ สักพักพ่อกับแม่และน้องชายก็มาค่ะ จะต้องบอกว่าอาหารพวกปิ้งย่างพ่อกับแม่สามีเขาจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แรกเราบอกสามีว่าให้สลับที่กันนะ เพราะเราจะได้ย่างให้แม่ สามีก็จะได้ย่างให้พ่อค่ะแต่น้องชายบอกว่าให้เรากับสามีกินไปเลยค่ะพ่อกับแม่เขาจะเป็นคนดูแลแล้วก็ย่างให้เองค่ะ เพราะน้องชายอยู่สิงคโปร์เขาค่อนข้างจะคุ้นเคยกับการกินปิ้งย่างค่ะ ต้องบอกว่าเนื้อของร้านนี้ก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ กินข้าวกันไปพูดคุยกันไปนานๆทีที่น้องชายคนเล็กจะได้มากินข้าวด้วยกัน น้องชายคีบเนื้อให้พ่อกับแม่ก็คือน่ารักมากๆเลย ผ่านไปสักพักก็กินกันเกลี้ยงเลยนะคะ จากนั้นก็พากันเดินไปหาของหวานกินต่อค่ะ ถือเป็นมื้อแรกเลยนะคะ ที่ได้มานั่งกินข้าวกับน้องชายสามี เพราะเป็นโอกาสที่นานๆจะมีทีค่ะ เราก็มากินกันที่ไอติมสเวนเซ่นนะ ถ่ายตอนที่มันหมดเกลี้ยงพอดีค่ะ จากนั้นทุกคนก็เดินกลับโรงแรม แล้วก็จะแยกย้ายกันไปนอนค่ะ พรุ่งนี้จะต้องบินไปที่ภูเก็ตเพื่อที่จะไปเที่ยวเขาหลักกันค่ะ